ถึงจะเป็นกำปงตักบาได้ต้องใช้จอหรอกได้ อย่างกระดูว่า ต้องเป็นหนึ่งเดียวตักบาโลกนี่ก็อยู่กันมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
ของเรา ท่านพอเข้าใจไหมครับอย่าโยนความผิดให้คนนั้นอย่าโยนความผิดให้คนนี้อย่าโยนความผิดให้กลุ่มนั้นอย่าโยนความผิดให้กลุ่มนี้แต่ต้องโยนความผิดทั้งหมดให้กับตัวเราเองทำไมเราไม่ช่วยกันแก้ปัญหานี่คือสิ่งที่สำคัญ Kita setiap orang kena pakat bangun, kena pakat angkat ต้องช่วยกันแก้ปัญหาในหมู่บ้านของเรา ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็ไม่เข้าใจคนบางคนมีแนวคิดที่ยิ่งใหญ่มากจะปกครองประเทศ ทั้งที่บ้านตัวเองยังครองไม่ได้ เมียตัวเองยังให้อยู่ใต้บังคับบัญชาไม่ได้ลูกตัวเองจะสั่งการไม่ได้ และคุณจะปกครองประเทศได้ยังไง ลูกคุณยังไม่เชื่อฟังคุณ ลูกคุณยังไม่ตามคุณ ลูกคุณคุณยังบังคับมันไม่ได้เมียคุณคุณยังคุมมันไม่ได้แล้วคุณจะคุมประเทศนี้ได้ไง ด้วยเหตุนี้ทุกคนจำเป็นจะต้องร่วมกันแก้ปัญหาห้ามโยนปัญหาให้กับคนหนึ่งคนใดและวิธีการแก้อยากจะให้ทุกท่านเห็นในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือแก้ด้วยหลักศาสนาปะกะอากาโม บนพื้นฐานของความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นี่คือวิธีการแก้ ผมมีโอกาสเข้าไปร่วมประชุม เรื่องยาเสพติด ท่านนายอำเภอก็มอบนโยบาย การแก้ปัญหายาเสพติดใช้ลอลิง3ตัว ลดเลิกละ คนที่เสพอยู่ให้มันลดหน่อย ลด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 จนกระทั่งสามารถเลิกได้ และก็เลิกได้พอเลิกได้นานๆก็ละทิ้งเลยอย่าไปเอามันอีก อย่าไปกลับไปหามันอีกลดเลิกละใช้ลอลิง3ตัว ผมบอกว่ามันเยอะเกินไปลอลิง3ตัวมันเยอะเกินไปใช้ลอเดียวครับ ง่ายด้วยใช้ลอเดียวง่ายด้วยเขาถามว่าอะไรละหมาด ผมเชื่อคนคนหนึ่งหากเขาละหมาดครบ5เวลาหากเขาละหมาดที่มัสยิดแน่นอนความชั่วทั้งหมดจะออกไปจากตัวเขา ความชั่วจะไม่อยู่อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงละหมาดนั้นสามารถกีดกันสามารถยับยั้งสามารถหักห้ามคนคนหนึ่งจากการกระทำความชั่วได้ วันนี้เราไม่เอาหลักศาสนามาแก้ เราแก้ปัญหาปลายเหตุเหนื่อยครับแก้ปัญหาปลายเหตุ แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั่นก็คือจิตใจใส่ตักวาเข้าไปข้างในแก้ปัญหาด้วยหลักศาสนาให้อยู่ในกรอบของศาสนาเมื่อนั้นปัญหาทั้งหมดก็จะหมดไป แล้วจะแก้อย่างไรจะให้ศาสนามันเกิดขึ้นมันเจริญมันมีมันงอกเงยขึ้นมาในหมู่บ้านทำอย่างไร อิหมัมเขาก็คิดแล้วคิดอีกทำแล้วทำอีกก็ยังไม่เกิดสักทีทำอย่างไร ผมสั้นๆนะครับไม่ยาก วิธีการข้อแรกการสร้างกำปงตักวาท่านจำเอาไว้หนึ่ง ทุกคนผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ต้องร่วมมือกัน อย่าแตกแยกกันต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขนมซาตุ ไม่ใช่อิหมัมคิดอีกแบบหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านคิดอีกแบบหนึ่ง กำนันคิดอีกแบบหนึ่งนายกก็คิดอีกแบบหนึ่งสุดท้ายทุกเรื่องมันไม่ประสบผลสำเร็จ ผมเสียดายงบประมาณที่นายกมีอยู่บางคนคิดแต่เรื่องพัฒนา Gali juga pakai ทำแต่ครูแน่ ผมไปตำบลหนึ่งผมเชื่อเลยครับสุดยอดมากในตำบลนั้นท่านจะอยู่ทุกมุมไหนของตำบลมี Wi-Fi boleh main อินเทอร์เน็ตตลอด24ชั่วโมง อัลลอฮฺอักบัร ท่านกรีดยางพลางๆสามารถเล่น Facebook ได้ ตำบลปากู ทุ่งยางแดง ท่านไป เทศบาล อปรามัน อยู่ทั้งเทศบาลอยู่ที่ไหนมี Wi-Fi มีได้รับการพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีมากครับการพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีแต่น่าเสียดายวันนี้เราพัฒนาแค่วัตถุ สิ่งของ ทำถนนทำหนทาง พัฒนาแค่สิ่งของเสียดายเราไม่ได้พัฒนาบุคลากร คนไม่ได้รับการพัฒนาโอเคtak adaพัฒนาdah bagai yangพัฒนา คนไม่ได้รับการพัฒนา ทุกวันจิตใจจะเสื่อมลงเสื่อมลงจริยามารยาทจะเสื่อมลงเสื่อมลงอัคละกุศอตอเบอะกุศอปรางากุศอนี่คือคนในยุคนี้ ไม่ได้รับการอบรมไม่ได้รับการพัฒนา นายก ทุกคนจำเป็นจะต้องคิดร่วมกันทุกคนจำเป็นจะต้องร่วมมือกันและก็หาแนวทางในทิศทางเดียวกันการแก้ปัญหาเพื่อสร้างกำปงตักวาให้ได้ วันนี้ผมไม่เข้าใจทำไมต้องทะเลาะกันพี่น้องมุสลิมด้วยกัน โต๊ะในแบบผู้ใหญ่บ้านก็เป็นมุสลิมโต๊ะกำเน กำนันก็เป็นมุสลิมนายกอบต.ก็เป็นมุสลิม อิหมัมแน่นอนอยู่แล้วคอติบแน่นอนอยู่แล้วแต่ทำไมต้องทะเลาะกันเองด้วย บางแห่งนะครับ Kemungkinan kampung ni บางแห่งเรื่องเล็กๆ buku usolli Allah pecah sejak jadi dua peti, masjid แตกเป็นสองลูก ลูกเดียวก็คนละหมาดไม่เต็มแล้วแตกเป็นสองลูกก็ยิ่งไม่มีคน บางทีเรื่องทำโมลิดไอ้พวกนี้บอกว่าไม่ได้ทำโมลิดเนี่ยเป็นบาปบิดอะห์พวกนี้ว่าไม่ได้และปีละครั้งจะต้องรำลึกถึงนบีจำเป็นจะต้องทำทะเลาะกันแยกมัสยิดไม่คบกันไม่คุยกันไม่กินน้ำชาด้วยกันนี่คือมุสลิมด้วยกันทำไมต้องทะเลาะกัน กลุ่มนี้เฝ้ากูโบกลุ่มนี้ไม่เฝ้ากูโบทะเลาะกันแยกเป็นสองกลุ่ม อิหมัมมุสลิม ผู้ใหญ่บ้านก็มุสลิมtapiอยู่กันคนละขั้ว อยู่กันคนละฟาก นี่คือความจริงด้วยเหตุนี้สิ่งแรกในการสร้างกำปงตักวาจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน Kena satu dulu. ท่านเชื่อไหมครับหากเราไม่ได้รวมตัวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าว่าแต่จะสร้างเรื่องใหญ่ๆสร้างเรื่องเล็กๆก็สร้างไม่ได้ นะว่ามันเรื่องมันอะไรบัว อย่าว่าแต่จะสร้างเรื่องใหญ่ๆสร้างเรื่องยากๆสร้างเรื่องง่ายๆก็สร้างไม่ได้ถ้าเราทะเลาะกัน นี่คือ สิ่งแรกที่เราจะสร้างกำปงตักวา ข้อที่สองเมื่อเราจะสร้างกำปงตักวาเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันวิธีข้อที่สองนั่นก็คือเริ่มที่มัสยิด Ingat จำเอาไว้เลยครับขับเคลื่อนกำปงตักวาให้หมู่บ้านของเราเข้มแข็งเรื่องศาสนาฟื้นฟูมัสยิดเริ่มต้นที่มัสยิดทำอย่างไรให้มัสยิดบ้านเรามีชีวิตชีวา ผมใช้คำว่ามีชีวิตชีวาเพราะวันนี้มัสยิดบ้านเรามันเงียบเหงา ไม่มีคนไปนะครับ มีพี่น้องเจ้าหน้าที่ไทยพุทธถามผมเข้ามาใหม่ๆเขาไม่รู้ อาจารย์ทำไมหรือวันศุกร์เขาไปละหมาดกันเยอะมากที่มัสยิดวันเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์ไม่มีวันจันทร์ไม่มีทำไมหรือพระเจ้าวันศุกร์มันดุหรือ พระเจ้าวันเสาร์มันไม่ดุเท่าไหร่หรือไม่ต้องไปก็ได้หรือว่าอย่างนั้น ท่านลองคิดดูผมจะตอบให้กับเจ้าหน้าที่คนนั้นไงสิ่งที่เขาเห็นมุสลิมวันนี้ไปแค่วันศุกร์วันเดียวกิมมะอะโซย บางคนผมได้ยินนะไม่ทราบว่ามีจริงหรือไม่บางคนติ๊กศุกร์ที่ผ่านมาไปแล้วตกลงลาสักสองศุกร์ไปศุกร์ที่สาม tiga maak baru pergi มัสยิดเงียบเหงาคนที่ไปมัสยิดท่านลองมองดูสิใครบ้างที่ไปมัสยิดอายุ60ขึ้นไปเกษียณแล้ว สองคน150สองคน170นี่คือรุ่นที่ไปมัสยิด ใส่แว่นตาหนาๆหูไม่ค่อยได้ยิน เนี่ยเวลาถามอายอกินข้าวหรือยังอาบน้ำแล้ว หรือว่าใส่แว่นตาหนาๆเวลาถอดแว่นตาเอาน้ำละหมาดพอเอาน้ำละหมาดเสร็จหาแว่นตาตัวเองไม่เจอ นี่คือรุ่นที่อยู่ที่มัสยิดมัสยิดไม่มีชีวิตชีวาไม่มีคนอาวุโส มีแต่คนแก่ ท่านเชื่อไหมครับวันนี้ว่ามัสยิดไม่มีการดูแล ผมเป็นดาวะเนี่ยsaya jadi dakwah ท่านไปเวียนดูมัสยิด ส้วมมัสยิดท่านลองไปดูสิใครไปดูแลมันบ้าง ส่วนใหญ่ส้วมมัสยิดจะเสียส่วนใหญ่banyakแก่ Nyelok pintu ni tak ada. Allahu Akbar. ทีนี้เขาใช้อะไรใช้เชือกปายอ